เจ็ดร้อยสามสิบแปด บรรดาคันถะสี่นั้น พยาปาทกายคันถะเป็นไฉน อาฆาตย่อมเกิดขึ้นได้ด้วยคิดว่า ผู้นี้ได้กระทำความเสื่อมเสียแก่เรา อาฆาตย่อมเกิดขึ้นได้ด้วยคิดว่า ผู้นี้กำลังทำความเสื่อมเสียแก่เรา อาฆาตย่อมเกิดขึ้นได้ด้วยคิดว่า ผู้นี้จักทำความเสื่อมเสียแก่เรา อาฆาตย่อมเกิดขึ้นได้ด้วยคิดว่า ผู้นี้ทำความเสื่อมเสีย ละถึงกำลังทำความเสื่อมเสีย ละถึงจักทำความเสื่อมเสียแก่คนที่รักชอบพอของเรา อาฆาตย่อมเกิดขึ้นได้ด้วยคิดว่า ผู้นี้ได้ทำความเจริญ ละถึงกำลังทำความเจริญ ละถึงจักทำความเจริญ แก่คนผู้ไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่ชอบพอของเรา ก็หรือว่าอาฆาตย่อมเกิดขึ้นได้ในฐานะไม่ใช่เหตุ จิตอาฆาต ความขัดเคือง ความกระทบกระทั่ง ความแค้น ความเคือง ความขุ่นเคือง ละถึง ความดุร้าย ความเกรี้ยวกราด ความไม่แช่มชื่นแห่งจิต นี้เรียกว่า พยาปาทกายคันถะ